อ่ะ
พี่วะ
สวัสดีครับผม วันนี้ คุณปู่เรามาเที่ยว ที่ทำงานครับ บังเอิญนำวัตถุมงคลมาให้ชม อืมแต่ละองค์
อืม
เดี๋ยวเราดูกันครับ เดี๋ยวยังไงต้องขอ ขอปู่ขอปู่เอาไว้ชมก่อน อนุญาตนะปู่นะ นี่นี่นี่อันนี้ส่วนให้ดูนี่นี่นี่ชุดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวบนคอ
เป็นไงครับ ต้องอย่างนี้เลย
ครับมาจากเซียนพระรุ่นเก่าครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้นึง นี่มัน ดูนะอย่างนี้เยี่ยมเลยดูดิแต่ละองค์
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เรามันองค์นักเรียนครับ ก็ต้องดูกันแบบนักเรียนนักเรียน เดี๋ยวเราค่อยส่องกันนะครับ เดี๋ยวดูดูใกล้ๆกัน นะฮะมีหลายวันนะ เอาละครับ พระแท้เนี่ย แท้ที่พระ ไม่ได้แท้ที่ใครทั้งนั้น ร่วมกันศึกษาครับ เรา องค์นักเรียน โอเคนะโอเคนะ